สูตรสำเร็จกลยุทธ์นวัตกรรม ตอน Transform สู่องค์กรนวัตกรรม โดยการสร้างกระบวนการนวัตกรรม Process of Innovation เชื่อว่าหลายองค์กรอาจกำลังเผชิญกับปัญหาถึงจุดอิ่มตัวในการผลิตสินค้าและบริการ แต่รู้หรือไม่ว่าปัญหานี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการปรับเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการ โดยการคิดค้นหากระบวนการใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ใช่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่เป็นแค่กระบวนการใหม่ๆ ที่ทำให้สินค้าเดิมมีคุณภาพมากขึ้น ต้นทุนถูกลง หรืออาจจะเป็นกระบวนการที่ทำให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรม เพื่อทดแทนนวัตกรรมเดิมที่ถึงจุดอิ่มตัว ซึ่งการออกแบบกระบวนการนวัตกรรมขององค์กร จะต้องให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์นวัตกรรมให้เกิดขึ้นตั้งแต่กระบวนการคิดออกแบบ จนไปถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมให้สามารถออกสู่ตลาดได้อย่างประสบความสำเร็จ จนได้รับผลตอบแทนทางการเงินที่คุ้มค่า รวมถึงได้รับความรู้และชื่อเสียงที่จะนำไปต่อยอดสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนให้กับองค์กรนวัตกรรมต่อไปได้ด้วย แล้วเราจะออกแบบหรือปรับปรุงกระบวนการการทำงานในองค์กรอย่างไร ให้เกิดผลในทางนวัตกรรม ไปดูกันกับ สี่ สูตรความสำเร็จ การออกแบบปรับปรุงกระบวนการนวัตกรรมภายในองค์กร ให้หมดปัญหาถึงจุดอิ่มตัว หนึ่ง การวางแผนกระบวนการคิด สอง การวางแผนกระบวนการการทำงาน สาม การวางแผนการลงมือทำจริง สี่ การวางแผน Partnership ที่ดี สูตรสำเร็จกลยุทธ์นวัตกรรม การออกแบบปรับปรุงกระบวนการ นวัตกรรมข้อที่หนึ่ง กระบวนการคิด การที่จะคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาได้ องค์กรจะต้องทราบเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนว่า สิ่งที่กำลังคิดนั้นจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องใดบ้าง เพื่อให้ได้ความคิด หรือไอเดียที่ตอบโจทย์เป้าหมายในการพัฒนาสู่องค์กรนวัตกรรม ซึ่งความคิดจะเกิดขึ้นได้ จะต้องได้รับแรงสนับสนุนทางความคิดจากบุคลากรในทุกๆกระบวนการทำงาน ที่จะต้องมาร่วมกันคิด เพื่อหาไอเดียที่ดีที่สุดนำไปออกแบบกระบวนการการทำงาน จนสามารถทำให้ความคิดนั้นเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้ โดยที่มาของการคิดไอเดียต่างๆ มีที่มาอยู่สองแหล่ง ดังนี้ หนึ่ง ความคิดที่มาจากนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในองค์กร มาเกิดขึ้นมาจากการที่ได้สัมผัสกับงานที่ได้รับผิดชอบโดยตรง เพราะได้ลงมือทำ ได้รู้จักการลองผิดลองถูก และได้รับรู้ปัญหาที่แท้จริง จนสามารถเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสแห่งการคิดค้นนวัตกรรมออกมาได้ สอง ความคิดที่เกิดจากนวัตกรรมที่ร่วมทำกับองค์กรอื่น มักเกิดจากการที่องค์กรเปิดรับความคิด หรือร่วมพัฒนาความคิดจากองค์กรอื่น ๆ ที่มีความถนัด และเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาร่วมมือกันพัฒนาให้เกิดสินค้าที่ผสมผสานนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้เกิดขึ้นในตลาด สรุปคือ การจะสร้างกระบวนการนวัตกรรมเพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่แตกต่าง และยังโดนใจผู้บริโภคได้ จะต้องสามารถคิดและหาทางแก้ไขปัญหาในสิ่งที่คู่แข่งทำไม่ได้ สูตรสำเร็จกลยุทธ์นวัตกรรม การออกแบบปรับปรุงกระบวนการนวัตกรรมข้อที่สอง การวางแผนกระบวนการทำงาน เมื่อองค์กรได้ความคิด หรือไอเดียที่เป็นรูปธรรมแล้ว สิ่งแรกที่องค์กรควรดำเนินการก่อนนำความคิดมาวางแผนกระบวนการการทำงาน คือการพิจารณาว่าความคิดที่ได้นั้นมีความน่าสนใจ และมีความคุ้มค่าเพียงใดต่อการลงทุน หากพิจารณาแล้วว่าความคิดดังกล่าวเหมาะที่จะลงทุน สิ่งที่องค์กรควรทำต่อไป คือการออกแบบกระบวนการการทำงาน โดยการนำความคิดที่ได้มาวางแผนการดำเนินงาน โดยในช่วงแรก องค์กรจะต้องนำความคิดมาวางแผนการทำงาน จนเกิดเป็นกระบวนการ เพื่อผลิตสินค้าที่เป็น prototype ขึ้นมา จากนั้นนำมาพิจารณาหาจุดอ่อน จุดแข็ง และพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นต้นแบบสินค้าที่สมบูรณ์ ก่อนจะนำไปผลิตเป็นสินค้าและบริการออกสู่ตลาด สูตรสำเร็จกลยุทธ์นวัตกรรม การออกแบบ ปรับปรุงกระบวนการ นวัตกรรมข้อที่ สาม การลงมือทำจริง เมื่อได้ต้นแบบของสินค้าที่สมบูรณ์ออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่องค์กรจะต้องดำเนินการ คือการลงทุนผลิตสินค้าออกสู่ตลาด โดยในขั้นตอนนี้จะต้องทำการตลาดควบคู่ไปด้วย เพื่อทำให้สินค้าเป็นที่รู้จัก และสามารถสร้างยอดขายให้เติบโตตามเป้าหมายได้ สูตรสำเร็จกลยุทธ์นวัตกรรม การออกแบบ ปรับปรุงกระบวนการ นวัตกรรมข้อที่ สี่ การมี Partnership ที่ดี การมี Partnership ที่ดีจะช่วยให้องค์กรขับเคลื่อนเป็นองค์กรนวัตกรรมอย่างรวดเร็ว ลดขั้นตอนในการลงมือทำ และพัฒนาในสิ่งที่องค์กรไม่ถนัด โดย Partnership สามารถจำแนกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ดังนี้ หนึ่ง Partnership แบบรับจ้าง สอง Partnership แบบแบ่งกำไรให้กัน สาม Partnership แบบลงทุน ลงแรงร่วมกัน และแบ่งกำไรกัน ยกตัวอย่างเช่น หัวเว่ย แบรนด์สมาร์ทโฟนขนาดใหญ่ของจีน ได้จับมือกับไลกาผู้ผลิตเลนส์กล้องอันดับต้นๆของโลก เพื่อมาร่วมมือกันพัฒนาเลนส์กล้องสมาร์ทโฟนให้มีประสิทธิภาพ ตอบโจทย์ผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่ชื่นชอบเรื่องการถ่ายภาพ จากการร่วมมือจะเห็นได้ว่าทั้งสององค์กรเป็น partnership แบบแบ่งกำไรให้กัน โดยที่หัวเว่ยได้มีสินค้าที่ผลิตออกมาตอบโจทย์ตลาด ในขณะเดียวกันไลกาได้มีโอกาสพัฒนาและผลิตเลนส์กล้องสำหรับใช้งานในสมาร์ทโฟนออกสู่ตลาด ถือเป็นการร่วมมือกันในการพัฒนาสินค้าร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างนี้ทำให้เราเห็นว่าในกระบวนการต่างๆ หากเราพิจารณาให้ดี และพยายามสอดแทรกแนวคิดนวัตกรรมลงในแต่ละกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นการคิด การวางแผน ลงมือทำจริง ตลอดจนการสร้าง partnership ที่ดี เพียงขั้นใดขั้นหนึ่งก็จะสามารถแก้ปัญหาถึงจุดอิ่มตัวของบริษัทได้ด้วยนวัตกรรม นี่เป็นเพียงหนึ่งในสูตรสำเร็จกลยุทธ์นวัตกรรม Innovation Formula ที่จะพาให้คุณ transform สู่องค์กรนวัตกรรม ที่สามารถสร้างข้อได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจได้อย่างยั่งยืน